ครับก็ห่างหายการ unbox มานาน ก็เดี๋ยววันนี้ จะมีของใหม่ มาลอง unbox กัน จะเป็น Mainboard เพราะว่าจะเอามาประกอบคอมใช้ เป็นเครื่องใหม่ จะเป็นการเริ่มต้นยุค การตัดต่อ 4K อย่างแท้จริง เพราะว่าคอมเครื่องเก่า ตัดต่อ วิดีโอความละเอียด 4K เนี่ย ไม่ค่อยไหวแล้ว พื้นที่ SSD ที่มีก็น้อย สเปคก็เก่าไปหน่อย ก็เลยต้อง ค่อยๆซื้อมา unbox อันนี้ซื้อเองนะ ไม่มีสปอนเซอร์อะไร ก็ที่เลือก ตัวนี้เพราะว่า เคยใช้ Mainboard ของ Gigabyte ก็โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นไม่ได้เป็นตัวท็อปสุด ก็จะราคาจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ก็ไม่แพง จำราคาชัวร์ๆไม่ได้นะ ว่ากี่บาท ซื้อจาก Advice มีโค้ดส่วนลดด้วยก็ลดลงไปเยอะอยู่ แล้วก็ส่งด่วนด้วย สั่งเมื่อคืนตอนประมาณ 4-5 ทุ่ม ให้ส่งภายในเที่ยงวันรุ่งขึ้นก็ได้ก่อนเที่ยงจริงๆ Mainboard ตัวนี้เป็น Mainboard สำหรับ Socket 1700 ของสำหรับ Intel Gen 12 เวอร์ชันล่าสุดเลย จะเอามาใช้ในการเป็นเครื่องตัดต่อวิดีโอ ก็สเปคคร่าวๆก็คือเป็น DDR4 ก็ยังไม่ใช่ตัว DDR5 ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ แต่เป็น PCI Express เวอร์ชัน5 แล้ว ก็สำหรับการ์ดจอในอนาคต ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญญาซื้อเหมือนกัน ตัว Mainboard ที่จะใช้กับ Intel Gen 12 เนี่ยต้องเป็นชิปเซ็ต Z690 ถึงจะใช้ได้ ซึ่ง Socket เนี่ยมันเปลี่ยนจาก Intel Gen 11 ไปเลย ตัว Gen 11 จะเป็น Socket 1200 ก็คือแทบจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ทั้ง Mainboard CPU ใช้ด้วยกันไม่ได้ ขนาด Heatsink ก็ยังใช้ด้วยกันไม่ได้โอเค อันนี้คือหน้าตา Mainboard มี sink ระบายอากาศเชื่อมต่อกับ ตัวพอร์ต Connect ด้านหลัง แล้วก็มี sink สำหรับ SSD แบบ M.2 มาให้ด้วย SSD จะได้ไม่ร้อน มีช่อง Memory RAM DDR4 มาให้ 4 ตัว PCI Express เวอร์ชัน5 นอกนั้นก็ปกติเป็น USB 3.2 พอร์ตข้างหลังจะมีมาให้ก็คือเป็น USB HDMI Display Port มีการ์ดจอมาให้ ใช้ในตัวด้วย แต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้การ์ดจอเสียบเพิ่มต่างหากสำหรับงานตัดต่อวิดีโอ มีช่อง USB-C USB Type C เป็น USB 3.2 Type C พอร์ต RJ45 สำหรับ LAN ก็ถือว่าครบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น USB หมด ก็เดี๋ยว ต้องไปประกอบกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นอีกทีหนึ่ง ตัวต่อไปเป็น CPU Intel i7 Gen 12 Socket 1700 ตัวใหม่เลยอันนี้เป็นรหัส 12700KF KF คือไม่มีกราฟิกการ์ดในตัวและเป็นแบบ Unlock คือสามารถ Overclock ได้ ตัวนี้เป็น CPU ตัวใหม่ที่จะเอามาใช้กับคอมสำหรับตัดต่อวิดีโอ ตัว CPU จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ตัว CPU ก่อนหน้านี้รุ่น Gen ก่อนหน้านี้จะเป็นทรงประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปก็เป็นRAM Kington Fury RAM ตัวนี้เป็น DDR4 บัส 3,200 ตัวที่ซื้อมาขนาด 16 กิก ซื้อมา 2 ตัว ก็รวมขนาดก็คือ 32 กิก ซึ่งถือว่าเยอะเยอะมากเลยนะ เหมาะสำหรับงานตัดต่อวิดีโอขนาด 4K เนี่ยสบายเลย RAM ตัวนี้จะมี sink ระบายความร้อนติดมาให้ด้วยไม่ใช่เป็น RAM เปล่าๆ จริงๆ Mainboard ที่ซื้อมาใช้เนี่ยจะมีรุ่นอื่นที่ใช้ DDR5 ได้แล้ว แต่ DDR5 ยังมีขายไม่ค่อยเยอะ ราคาก็ยังสูงอยู่ก็เลยมาใช้ DDR4 แทน อุปกรณ์ตัวต่อมาที่สั่งมาใช้คืออันนี้เป็น SSD SSD ก็คือเหมือนฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนนั่นแหละ แต่รุ่นใหม่จะเป็นเรียกว่า SSD ลักษณะจะคล้ายๆ RAM อันนี้เป็นตัว M.2 ความเร็วอยู่ read write อยู่ที่ประมาณ 3,000 เมกะไบต์ per sec ถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับฮาร์ดดิสก์หรือ SSD แบบขนาด 2.5 นิ้ว ตัว SSD ขนาด 2.5 นิ้วจะมีความเร็วอยู่ประมาณ 300 400 500 เมกะไบต์ per sec ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวนี้ที่ 3,000 ก็ถือว่าความเร็วต่างกันพอสมควร แต่ก็ราคาก็แตกต่างกันนะ ความเร็ว 3,000 3,000 กว่าๆเนี่ยถือว่าเร็ว แต่ตัว M.2 แบบ speed ที่มันน้อยกว่านี้ก็มีนะ ราคาก็จะต่ำลง อันนี้ถือว่า speed เร็วใช้ได้ จะทำให้ทำงานเร็วขึ้น ประมวลผลเร็วขึ้น Copy ข้อมูลเร็วขึ้น คือเร็วขึ้นทุกอย่างสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนมาใช้ SSD เนี่ยแนะนำให้ใช้ แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ เครื่องจะเร็วขึ้นแบบทันตาเห็นเลย อุปกรณ์ตัวต่อไปที่ซื้อมาสำหรับประกอบ PC ตัวนี้คือ sink ระบายความร้อนของ CPU แต่อันนี้เป็นรุ่นเป็นแบบระบบน้ำแบบปิด Support CPU Intel ที่เป็น Socket 1700 ก็คือ Intel Gen 12 นั่นแหละ Support ด้วยรุ่นนี้ อันไหนซื้อมาประมาณ 2,000 จาก Advice เหมือนกันสั่งมาพร้อมกันทีเดียวเลย ก็เป็นหม้อน้ำ sink ระบายความร้อนแบบน้ำน้ำแบบปิด ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์การใช้หม้อน้ำนะ ก็เดี๋ยวประกอบใช้งานกันดู ชิ้นต่อไปคือ นี่เลย จอ Dell รุ่น U2422 U2422H จอขนาด 24 นิ้ว ซื้อมาจาก Advice เหมือนกัน ราคาประมาณ 9,300 9,400 ใช้โค้ดส่วนลดด้วย ก็ ที่ เลือกจอรุ่นนี้เพราะว่า ขนาด 24 นิ้วกำลังดี แล้วก็ มี ไปอ่านรีวิวมาว่าเป็นจอ ที่เหมาะกับ การ ตัด การแต่งภาพตัดต่อวิดีโอคุณภาพ ถือว่าผ่านเกณฑ์สำหรับการแต่งภาพและตัดต่อวิดีโอเพราะว่า ตัว จอเนี่ยผ่านการ calibrate มาจากโรงงานแล้ว มี Delta E ที่น้อยกว่า 2 Delta E คือความผิดเพี้ยนของสี ที่น้อยกว่า 2 หน่วย ก็คือความผิดเพี้ยนของสีน้อยนั่นเอง ราคาถือว่า ถูกสำหรับจอแต่งภาพตัดต่อวิดีโอ ก็เลยได้จอรุ่นนี้มา
Subscribe now.